มา sugar daddy หมดใจแล้วที่พาให้พ่อรักจริงไม่ได้หลอกแค่อยากจะขอให้พ่อช่วยฟ้าหน่อยเงินในบัญชีไม่พอใช้
MG HS เอส ยู วี คันใหญ่ ออปชั่นเยอะ รับส่วนลดไปเลยสูงสุด สามแสนหกหมื่น บาท
ที่พาให้พ่อรักจริงไม่ได้หลอกแค่อยากจะขอให้พ่อช่วยฟ้าหน่อยกระเป๋าดีๆต้องมีใช้พอซื้อให้ฟ้าหน่อยได้ไหมและอยากได้คอนโดใหม่นะคะนะคะนะฟ้ารักพ่อ No no my darling ooh no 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 darling
Yo it's me Y Y Y ป๋าสั่งอะไรหรือยังแหมรู้ใจจัง สั่งที่หนูชอบ แปะซับปลาช่อนตัวใหญ่ ต้มยำน้ำใส หนูชอบชอบโอมากาเสะ chef's table ชั้นดี เชิญกระดอนแรมเซ่จัดให้ทีสิ่งที่หนูชอบ แต่มีอีกสิ่งที่หนูอยากจะขอพ่ออะ
ถ้าฟ้าต้องเสียตัว ฟ้าต้องได้เป็นแอร์
ถึงแม้ว่าป้าจะแก่ ไม่แต่ที่โหแต่แบบเนี้ยน่ารักจะตาย
และคันนี้นะคะหลินก็ได้แถมอุปกรณ์ส่วนอื่นให้ลูกค้าก็จะเป็นถาดท้ายแบบนี้เพื่อใช้วางสัมภาระด้านท้ายให้กับคุณลูกค้านะคะ อันนี้คือของแท้ศูนย์เลยนะคะ แบบนี้เลยค่ะสำหรับลูกค้าที่สนใจเจ้า MG HS คันนี้กันนะคะ ก็อย่าลืมติดต่อมาที่เซลล์หลินสิรินธรกับโปรโมชั่นออกรถศูนย์บาท หรือเลือกรับเป็นส่วนลดราคาตัวรถนะคะ เหลือเพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น และก็ของแถมจัดเต็มแบบนี้กันเลยค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ หลินก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปส่งมอบเจ้ารถคันนี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง MG ตี๋จัดหนักของเราด้วยนะคะ แล้วพบกับหลินใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
จริงนะคะ
เฮงๆรวยๆนะครับ
ถึงแม้ว่าป้าจะแก่ ไม่แต่ดีโหแต่แบบเนี้ยน่ารักจะตาย อ่อนทั้งวันยังไหวไหม darling มา sugar daddy หมดใจแล้วที่พาให้พ่อรักจริงไม่ได้หลอกแค่อยากจะขอให้พ่อช่วยฟ้าหน่อยเงินในบัญชีไม่พอใช้พอโอนให้ฟ้าหน่อยได้ไหมและอยากได้รถคันใหม่นะคะนะคะนะฟ้ารักพ่อ